ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาชวนทำหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะได้หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วที่หน้าตาน่ากินแบบนี้นะคะเดี๋ยวทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาทำ มาชวนทำนี่เลยค่ะหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชม แม่จะเริ่มจากเอาหัวปลาวางลงไปก่อนนะคะ นี่เลยแล้วก็เอา ที่เป็นพวกอะไหล่ปลานะคะนี่ค่ะ อ่าที่เราซื้อชุดหัวปลามาก็จะมีก้างมีขี้ปลาด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเอาน้ำที่แช่เห็ดหอมนะ เอาน้ำแช่เห็ดหอมใส่ไปเลย นี่ค่ะให้ท่วมปลาไปเลยค่ะ เครื่องนะคะก็จะมี แครอท หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นเห็ดหอมคุณผู้ชม ไม่แช่น้ำนะแล้วก็น้ำเห็ดหอมเนี่ยมาต้ม แช่ให้นิ่มแล้วก็หั่นนะคะ อันนี้เป็นขิงหั่นแว่นนะคะคุณผู้ชม ขิงเนาะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสเมย์ก็จะใส่ ซอสหอยลงไป นี่ค่ะสักทัพพีครึ่ง โอเค ใส่ซอสฝาเขียว เป็นทัพพีเล็กนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะสักหนึ่งทัพพีครึ่งเหมือนกัน แล้วก็เมย์จะใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีหน่อยนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะสักครึ่งทัพพีก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูสีเขาก่อนนะคะ เองก็จะใส่น้ำตาลทราย นี่ค่ะ ประมาณครึ่งทัพพีนะ ละลายให้ทั่ว ใส่ผงนัว ผงชูรสนั่นเอง ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ยี่ห้อไหนแล้วแต่เราเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความหอม เดี๋ยวนะแม่เอแกะก่อน น้ำมันงาคุณผู้ชม ใส่น้ำมันงาเขาจะหอมหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ประมาณสักช้อนหนึ่ง นี่ค่ะ เพิ่มความหอม โอเค ทีนี้เราก็จะเคี่ยวเขานะคะ ด้วยไฟให้ให้เดือดก่อน พอเดือดแล้วเราจะลดเป็นไฟอ่อนคุณผู้ชม เคี่ยวสักครึ่งชั่วโมงให้ปลาเรานุ่มนะคะ ก็แค่กดกดนิดนึงพอ ไม่ต้องคนเขานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาดูตอนที่ปลาเรานุ่มได้ที่เลยนะคะคุณผู้ชม นะคะแม่ก็จะปิดฝาเคี่ยวไว้อย่างนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม เขาจะได้สุกรู้ทั่วๆกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ เราก็ตุ๋นไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ปลาก็นิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็โรยต้นหอมนะคะ กับพริกแดงสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วของแม่เอ๋ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็ได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติของน้ำก็มีรสชาติอยู่แล้วนะ ลองทำดูกินดูค่ะคุณผู้ชม ไม่ยากเลย วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก ใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ จะได้ปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วที่น่ากินแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ